ใส่เข้าไปเลยเมนูนี้อร่อย นี่ทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยนะเมนูวันนี้นะทุกคน ผัดหมูสามชั้นใส่เห็ดหูหนูดำนะทุกคน เมนูนี้อร่อยทำง่ายวัตถุดิบไม่เยอะนะทุกคน นี่น่ากินมากๆเลยลองเอาไปทำดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะทำเมนูหมูผัดหมูสามชั้นใส่เห็ดหูหนูดำนะทุกคนวันนี้นะเมนูวันนี้นะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคนเราไปผัดกันดีกว่า ไปกัน สามชั้นก็หั่นเตรียมเอาไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคน เห็ดหูหนูดำนี่ก็หั่นเอาไว้เรียบร้อยนะหั่นชิ้นพอดีคำนะทุกคน มีพริกแดงซอยแล้วก็กระเทียมจีนซอยนะทุกคน แล้วก็กระเทียม ปั่นกระเทียมตามก็ได้ปั่นก็ได้นะทุกคน กระเทียมปั่นนี่ก็มาผัดให้หอมก่อนนะ แล้วก็จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคนไปผัดกันเลยไปผัดกันเลยทุกคนไปกัน ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน น้ำมันเล็กน้อยเราจะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะ เพื่อกระเทียมให้หอมก่อนนะทุกคนแล้วเอาหมูใส่นะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วเอาหมูใส่เลยนะทุกคน ใส่แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะ แต่นี่หมูสีจืดๆนะทุกคนหยอดด้วยซีอิ๊วดำหน่อยให้สีมันเข้มขึ้นนะ อ๋อสีเข้มขึ้นแล้วทุกคน ใส่น้ำซุปหน่อยนะทุกคน น้ำเปล่าก็ได้นะ ซอสฝาเขียวทุกคน น้ำมันหอยนะ ใส่สองช้อนเลยทุกคน นี่ ผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบน้ำใส่แค่นี้พอ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะอย่าผงปรุงรสนี่ก็ได้ แล้วก็รสดีนะทุกคน น้ำตาลนะ ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วใส่เห็ดเลยนะทุกคน เห็ดที่ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว พอเห็ดเริ่มสุกแล้วก็เราจะใส่พริกซอยกระเทียมซอยนะทุกคน แล้วก็ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆใส่ไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนึงนะทุกคน อย่างที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟเลยทุกคน ปิดไฟแล้วก็ใส่จานเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยเมนูนี้อร่อย นี่ทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยนะเมนูวันนี้นะทุกคน ผัดหมูสามชั้นใส่เห็ดหูหนูดำนะทุกคน เมนูนี้อร่อยทำง่ายวัตถุดิบไม่เยอะนะทุกคน นี่น่ากินมากๆเลยลองเอาไปทำดูนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนที่น่าเจอกันใหม่นะ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย น่ากินมากทุกคน